โรงเรียนซอมซ่อ เด็กๆชั้นประถมรวมทั้งเด็กที่โรงเรียนเก่าของโต๊ะโตะจังชอบร้องเพลงลูกคู่พร้อมๆกันทีละหลายๆคน ตอนที่โต๊ะโตะจังยังไม่ถูกไล่ออกจากโรงเรียนโน้น พอถึงเวลาเลิกเรียน เด็กๆทุกคนจะหันไปมองโรงเรียนของตัวเองแล้วร้องว่า โรงเรียนอากามัตสึเป็นโรงเรียนซอมซ่อ แต่พอเข้าไปกลายเป็นโรงเรียนดี และถ้าเผื่อมีนักเรียนโรงเรียนอื่นเดินผ่านมา เขาจะชี้ไปทางโรงเรียนของโต๊ะโตะจังแล้วร้องว่า โรงเรียนอากามัตสึเป็นโรงเรียนดี แต่พอเข้าไปกลายเป็นโรงเรียนซอมซ่อ เฮ้ ดูเหมือนเด็กๆจะตัดสินใจคำว่าโรงเรียนซอมซ่อหรือไม่ ด้วยการดูความใหม่หรือเก่าของอาคาร แต่ตอนสำคัญคือพอเข้าไปแล้วการสอนดีหรือไม่ดีอย่างไร ถ้าการสอนดีก็จะเป็นโรงเรียนดี ความหมายของเพลงอยู่ที่ตรงนี้เอง เด็กๆจะร้องเพลงนี้เมื่อมีพรรคพวก ห้าถึงหก คนขึ้นไป ไม่มีใครร้องขึ้นมาคนเดียว บ่ายวันนี้ที่โรงเรียนโทโมเอะหลังเลิกเรียนแล้ว เด็กๆเล่นกันตามใจชอบ รอจนกว่าจะได้ยินสัญญาณระฆังให้กลับบ้านได้ คุณครูใหญ่ให้ความสำคัญกับเวลาอิสระของเด็กๆมาก เด็กนักเรียนโรงเรียนโทโมเอะจึงมีเวลาว่างหลังเลิกเรียนมากกว่านานกว่าที่โรงเรียนอื่น เด็กบางคนเล่นฟุตบอลอยู่ในสนาม บางคนเล่นห้อยโหนอยู่ที่บาร์ บางคนเล่นเดินดินจนตัวเปื้อน บางคนดูแปลงดอกไม้ เด็กโตบางคนนั่งคุยกันบนบันไดเล็กๆ ที่ปีนต้นไม้เล่นก็มี ส่วนบางคนทดลองวิทยาศาสตร์อยู่ในห้องเรียน บางคนอ่านหนังสือในห้องสมุด เด็กที่รักสัตว์อย่างเด็กชายอามาเดระเดระก็นั่งพิจารณาแมวที่เก็บมาได้ เขาพลิกคว่ำพลิกหงายตัวแมวไปมา แล้วมองเข้าไปในหูของมัน ทุกคนเพลิดเพลินกับเวลาช่วงนี้มาก ทันใดนั้น มีเสียงเพลงดังมาจากข้างนอกว่า โรงเรียนโทโมเอเป็นโรงเรียนซอมซ่อ เข้าไปแล้วก็ยังซอมซ่อ โตโตจังได้ฟังแล้วรู้สึกทนไม่ได้ ตอนนั้นเธออยู่ข้างประตูโรงเรียนซึ่งเป็นต้นไม้จริงๆ จึงได้ยินชัด ยอมไม่ได้ หาว่าซอมซ่อไปหมด เด็กนักเรียนคนอื่นก็คิดเช่นเดียวกับโตโตจังจึงวิ่งออกไปที่ประตู เด็กผู้ชายโรงเรียนอื่นตะโกนว่า โรงเรียนซอมซ่อ เฮ้ แล้วก็พากันวิ่งหนีไป โตโตจังโกรธมาก เธอจึงวิ่งตาม แต่เด็กพวกนั้นวิ่งเร็วมาก ประเดี๋ยวเดียวก็วิ่งเข้าซอยหายไป โตโตจังเดินกลับมาที่โรงเรียนอย่างเหนื่อยอ่อน แต่ก็ยังร้องเพลง โรงเรียนโทโมเอะเป็นโรงเรียนดี เดินมาอีกสองก้าวเนื้อร้องท่อนต่อไปก็พลั่งพลูออกมา เข้าไปแล้วก็ยังเป็นโรงเรียนดี โตโตจังชอบเพลงนี้มาก ดังนั้นเมื่อเธอกลับมาถึงโรงเรียนจึงโผล่หัวเข้าไปที่รั้วโรงเรียน ทำท่าเหมือนนักเรียนโรงเรียนอื่น ซึ่งวิ่งหนีไปแล้วแล้วร้องเพลงนั้นดังๆ โรงเรียนโทโมเอะเป็นโรงเรียนดี เข้าไปแล้วยังก็ยังเป็นโรงเรียนดี ตอนแรกนักเรียนที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรต่างนั่งฟังกันเงียบๆ แต่พอรู้ว่าเป็นโตโตจังจึงรู้สึกสนุกและร้องออกมาร้องด้วย ในที่สุดแต่ละคนก็จับมือกันบ้าง โอบไหล่กันบ้าง เดินวนรอบๆโรงเรียนและร้องเพลงนี้ดังๆ ความจริงเด็กๆมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน แต่ไม่มีใครรู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับโตโตจัง พวกเขาจึงได้แต่รู้สึกสนุกและคิดว่าเป็นการละเล่นอย่างหนึ่ง ในขณะที่เดินร้องเพลงไปรอบๆโรงเรียน โรงเรียนโทโมเอะเป็นโรงเรียนดี เข้าไปแล้วยังไงก็เป็นโรงเรียนดี ไม่มีใครรู้ว่าคุณครูใหญ่เงี่ยหูฟังเพลงนี้อยู่ในห้องทำงานด้วยความรู้สึกดีใจแค่ไหน นักการศึกษาที่หวังดีต่อเด็กๆจริงๆ คงต้องประสบปัญหาต่างๆทุกวัน ยิ่งโรงเรียนโทโมเอะซึ่งไม่เหมือนโรงเรียนอื่น เพราะมีนโยบายทางการศึกษาที่แตกต่างออกไป คงยิ่งต้องถูกวิพากษ์วิจารณ์ เสียงร้องเพลงอย่างรื่นเริงของเด็กจึงเปรียบเสมือนเสียงสวรรค์สำหรับคุณครูใหญ่ เด็กๆร้องเพลงกลับไปกลับมาหลายเที่ยวอย่างไม่รู้สึกเบื่อหน่าย วันนั้นสัญญาณระฆังเลิกเรียนดูเหมือนจะช้ากว่าทุกๆวัน